ขอให้มีความสุขทุกท่านทุกคนทุกครอบครัว
โอ้นะครับ โอ้ครับแสง เข้าดาวมื้อนี้นะครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ต้นผู้ครับ นี่ครับไฟทางนี้ครับ นี่ครับพระบุญยิ่งผูกันละนาวเลยครับ ดูทางในบ้านยิ่งกันครับ โอ้โหสิมีอัคคีไพ่อัคคีเพิ่งหรือเปล่านะครับ ต้องเฝ้าระวังซอยกันก่อนครับช่วงนี้ อันนี้ก็เที่ยงคืนนะครับปีใหม่ปีนี้นะครับ อู้ทั้งไต่กับตุ้มตำตุ้มตำนะครับนี่ครับ นี่นะยิงมาจากในบ้านครับ ครับเสียงครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับวันที่ สามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ขอให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับ ขอให้ร่ำให้รวยเบิดสุขผู้สุขคนนะครับ ครับมื้อนี้ให้เบิ่งแต่แสงบนฟ้านะครับบ่ต้องเบิ่งบรรยากาศอย่างอื่นนะครับเบิ่งแต่บรรยากาศแสงสี ไฟจากผุนะครับ ครับ ยิ่งทั่วเลยนะครับทั้งริมโขงก็ยิ่งนะครับทั้งทั้งข้างนี่น้องๆเขาก็ยิ่งนะครับ น่าสิเริ่มเบิดแล้วครับ ทีมยิ่ง ว่าไม่จะบอกเสียงมันเบา จะบอกเสียงมันเบา จะบอกเสียงมันเบา เอานะครับ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับมันก็เป็นปีเก่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ขอให้ทุกผู้ทุกคนนะครับอยู่ดีมีแห้งนะครับความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับขอให้ร่ำให้รวยทุกคนนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อันใดสิ่งเลวร้ายนะครับขอให้อยู่ในปีหกสี่ให้เบิดนะครับ ปีหกห้านี่เฮารับสิ่งดีๆร่วมกันนะครับทุกผู้ทุกคนนะครับ อ่ะดีเจ ดนตรีมา
จัดไป
โอ้นะครับขอบคุณครับ